ถ้าหากว่าตื่นขึ้นมาแล้วเธอไม่รักกัน พี่ก็จะขอหลับไปอีก15 ปี เพื่อรอตัวเธอคนที่แสนดี หากใจน้องพร้อมเมื่อไร ใจมันร้อนรุ่มดังไฟ เอาอะไรมาดับไม่ได้เลย คิดถึงเธอหมดใจต่อให้รักแค่ไหนแต่ใจไม่ได้เลย แล้วพี่ต้องทำอย่างไร แล้วตัวพี่ต้องทำอย่างไร เอาบ้านรถธนาคารไปไหม เธอ นี่ก็เปหมดใจเธอยังบอกว่ารักแบบพี่แบบน้องพี่คงต้องบายดีกว่า เหงาตายดีกว่า
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เธอกลับมา กลับมาพร้อมน้ำตาเหมือนเดิม แล้วเมื่อพูดกับฉันที่เขาจากไป เธออยากให้รักของเราเป็นเหมือนเดิม เธอเองไม่เคยอยากลืมเขาเลย ให้ฉันเป็นคนที่เจ็บช้ำกับความเปลี่ยนแปลงของเธอซ้ำๆเธอน่ะเอาแต่ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนกลับไปกับเขา และอีกนาทีก็ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปสุดท้ายเธอเอาแบบไหน จะเป็นคนที่เคยได้กอดฉันแต่วันหนึ่งเธอดันไปกอดเขาเรื่องของเรามันเป็นยังไงกันรู้ความจริงเราแค่เป็นเพื่อนกันแต่ใจว่าจบเพียงแค่นั้นแต่อีกวันเธอกลับมาตรงนี้ได้ไหมบางทีเธอจะหลอกกันฉันไม่ยอมให้เธอทำมากกว่านี้เธอก็บอกว่าฉันไม่ move on ในทุกๆตอนเพราะฉันรู้สึกเธอก็บอกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อซินกำลังจะเรียนจบ ตั้งใจจะฝึกงานกับบริษัทโฆษณาชื่อดัง เพราะมีเจ้าของบริษัทเป็นไมอดอลเขารับผมแล้วน่ะเหรอ ยัง แต่ผมมั่นใจว่าเขาต้องรับคนฉลาดฉลาดแบบผมแน่ ผมก็เลยย้ายคอนโดมาอยู่ใกล้ออฟฟิศเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ ผมชื่อโดม หนุ่มฮอตขวัญใจทั้งสาวแท้และสาวเทียม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณชวิตใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
จากบริษัท Come On Production นะคะ
ครับอ๋อครับครับ
พรุ่งนี้9โมงเช้าคุณชวิตสะดวกมาสัมภาษณ์งานไหมคะ
เก้า สะดวกครับสะดวกครับเดี๋ยวผมรีบเข้าไปเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชวิตใช่ไหมครับ
อ่า ผมใช่ครับชาลีครับ
โอ้ยชักช้าเดี๋ยวฉันสัมภาษณ์เอง คุณชีวิตฉันนั่งค่ะ
จริงๆแล้วเรียกผมซินก็ได้นะครับ
อ๋อ คุณซิน อยากสัมภาษณ์ค่ะว่าทำไมคุณถึงอยากฝึกงานกับทางบริษัทเราคะ
คือจริงๆแล้วผมชอบพี่เดียวมากเลยอะครับผมติดตามการถ่ายทำแล้วก็ชื่นชอบเทคนิคของพี่เขามากๆเลยอะ เรียกว่าเป็น my idol ของผมก็ได้นะครับ <laughs> ยังไง รับผมทำงานที่นี่เถอะนะครับ
โอเคโอเคค่ะ เชื่อแล้วค่ะว่าอยากทำงานกับทางบริษัทเราจริงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
จริงนะครับ
ค่ะ
จริงนะครับ
ค่ะ
จริงนะครับ
เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปค่ะ เชิญค่ะ
อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ซินนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปทางอีเมลนะคะ
ได้ครับโทรมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซินนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไหน ก่อนนอนเช็คเมลหน่อยสิ
<coughs> วันนี้มันโคตรเหนื่อยทั้งวันเลย ทำงานทั้งวัน ขอนอนหน่อยวะ
เฮ้ย บริษัทคัมออนโปรดักชั่นแล้วคุณชีวิตเข้าฝึกงานแล้ว ว้ายพี่เดียวจะทำงานพี่เดียวแล้วจะทำงานพี่เดียวแล้ว
ข้างๆห้องมีคนมาอยู่ใหม่เหรอวะ เสียงมันโคตรดัง
เย้ เย้ พี่เดียวจะทำงาน
โห อะไรวะเนี่ย โห โห ไม่ไหวแล้วเว้ย อะไรกันนะกันหนาวเนี่ยแม่งคนจะหลับจะนอนต้องออกมาคุยหน่อยละ
โอ้ยแล้วคุณชีวิตเข้าฝึกงานแล้ว ว้าย
ครั้งนี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ คุณเพื่อนข้างห้อง ยินดีด้วยอะ เนี่ยเหรอวะไอ้คนที่เสียงดังเมื่อคืน
อ้าวน้องซิน
พี่จำชื่อผมได้ด้วยเหรอ
จำได้สิครับยินดีด้วยนะครับที่ผ่านสัมภาษณ์
อ่ะโอ้ยต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับที่ผมได้มาทำงานที่เนี่ยขอพี่เลยนะ
งั้นเดี๋ยวตามพี่มาทางนี้ดีกว่า
เอาล่ะขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะคะ
โอเคครับสำหรับการประชุมโปรเจกต์ใหม่วันนี้พรุ่งนี้มีไลฟ์สดอย่ามาสายนะครับน้องซิน
จัดไปเลยครับ
หุย ดูน้องชายของบอสสิคะหล่อเท่ smart เปย์ทุกองศาอะ
จะหล่อสักแค่ไหนกันเชียว
ก็ใช่น่ะสิครับ น้องชายบอสเป็นถึงหนุ่มหล่อนักแสดงขนาดนั้น โคตรหล่อเลย
ถูก
เออน้องซินพรุ่งนี้เต็มที่นะครับอย่ามาสายล่ะ
สบายมากครับพี่
ดีมาก
ผ่านก็มาตั้งนานแล้ว ทำไมฉันยังไม่ลืมเธอสักทีเนี่ย เช้าที่สดใส ไม่มีแม้แต่เสียงนาฬิกาปลุก เชี่ย
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เธอกลับมาพร้อมน้ำตาเหมือนเดิม แล้วมาพูดกับฉันที่เขาจากไป เธออยากให้รักของเราเป็นเหมือนเดิมเธอเองไม่เคยอยากลืมเขาเลย ให้ฉันเป็นคนที่เจ็บช้ำกับความเปลี่ยนแปลงของเธอซ้ำๆเธอน่ะเอาแต่ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนกลับไปกับเขา
ซินจริงๆด้วย
ไม่ใช่ละคุณจำคนผิดละ
เดี๋ยวก่อนดิคุณหน้าตาน่ารักแบบเนี้ยผมไม่มีทางลืม
ก็บอกว่าจำคนผิดไง
เดี๋ยวก่อนดิคุณเดี๋ยวก่อน จะไปไหน ซินจะไปไหนอะซิน เลือด เลือดเชี่ยเลือด ฮัลโหลครับ พอดีว่าผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะรีบไป
ครับ
ฮัลโหลครับน้องซิน ตอนนี้น้องซินอยู่ไหนแล้วครับ ในบทจะไม่สายไงครับ รีบมาเลยนะครับ ตอนนี้ พี่พิมพ์เขาเริ่มโมโหแล้วนะครับ
ครับครับครับผมกำลังรีบไปแล้วครับ
โอเคครับ รีบมาเลยครับ น้องซินครับ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
เอ้าคุณโดมเดี๋ยวซีนแรก ว้ายเลือดคุณโดมโดมอะไรมาคะเนี่ยเลือดเต็มเลยอะซีนไปเอาทิชชู่มาซับเลือดให้คุณโดมหน่อย
ครับ
คุณโดมตายแล้วเลือดไหลเต็มเลยอะอุ้ยซีนเช็ดเลือดให้คุณโดมเลยเนี่ยเต็มเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นายเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่เหรอ
ใช่ดิ
อย่าบอกนะว่านายเป็นน้องชายของบอสอะ
ใช่พี่ชายผมเป็นเจ้าของบริษัทที่เนี่ย ว่าแต่ซีทำงานกับพี่ชายผมเหรอโลกกลมดีนะ
เออดิ โลกกลมจังวะ
คุยกับใครอะ
อ่ะ เช็ดเลย จะได้พร้อมถ่าย เสร็จยังอ่ะ
แล้วหล่อยังอะ
หล่อแล้ว
นี่ชมผมเหรอ
ปากไว
แล้วคุยกับใครกัน
เปล่า
โอเคไหมคะคุณโดม
ผมโอเคขึ้นแล้วครับ
นี่ค่ะคุณโดม สินค้าใหม่ของเราที่อยากให้คุณโดมเป็นพรีเซนเตอร์ กันแดดนาดี้ PA+++ SPF 50 ผิวใสฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลี คุณโดมพูดตามนี้เลยนะคะ
โอเคครับ งั้นเริ่มเลยไหมครับ
ได้ค่ะคุณโดม โอเคทุกคน พร้อมถ่ายค่ะทุกคน ไปไปไป
แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย
เลิกกองครับทุกคน
สุดยอดมากเลยค่ะคุณโดม เก่งมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับก่อนนะครับซิน
กลับก่อนนะซิน
เอ้ารีบกลับไปไหนเนี่ย
จะกลับแล้วเหรอ
กลับดีๆแล้วกัน คุณพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวก่อนดิคุณ รีบจังเลยมีนัดเปล่า
ไม่มี มี ขึ้นได้อะ
ใช่เหรอ
กลับดีๆแล้วกัน
เอาเดี๋ยวก่อนดิคุณ ก่อนดิคุณ ถ่ายรูปผมก่อน
ก็บอกว่ามีธุระไง
โหไม่จริงเหรอผมไม่เชื่อนะ ถ่ายผมรูปเดียว
ไม่เอา
รูปเดียวจริงๆนะ <laughs> ถ่ายให้หน่อยรูปเดียว
เสร็จละ
ผมขออะไรอย่างหนึ่งดิ อยากถ่ายรูปด้วยกันนะ
อะไรอีกเนี่ย
ถ่ายกับผมหน่อย ให้รูปเดียวจริงๆ
ก็บอกว่า
โหคุณเข้าใกล้ใกล้ๆหน่อยเร็ว เข้าเฟรมหน่อย
ไม่
ยิ้ม
ปล่อย
ยิ้มหน่อย ยิ้ม
ไม่เอา
ยิ้มหน่อย
ไม่ให้
ยิ้ม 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 <laughs> เอา
พอแล้ว
เดี๋ยวก่อนดิคุณ โห คุณเดี๋ยวก่อนดิ ก่อนดิคุณ รีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเจอที่ออฟฟิศไอตัวแสบเว้ย
นายจะกลับเข้ามาในชีวิตฉันอีกทำไมเนี่ย ไอ้คนใจร้าย
เจอกันจนได้นะซิน คราวเนี้ยผมจะไม่ยอมทิ้งคุณไปไหน พรุ่งนี้ไปหาที่ออฟฟิศดีกว่า ว้า เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอวะคุณเพื่อนข้างห้อง แม่งเสียงดังได้ตลอดเวลาเลย แต่จะว่าไป วันนี้ก็ได้เจอซินแล้ว ช่างมาเถอะ ผู้ชายหน้าตาน่ารักน่ารักหวานหวานแล้วหล่อครับที่มาซับหน้าผมเมื่อวานวันนี้เขาไปไหนอะครับ
ในบริษัทเนี้ยยังมีใครหลอกกับผมอีกแล้วครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ คือ ผมขอไลน์คุณไว้หน่อยได้ปะ แต่ผมจะหาคุณให้เจอให้ได้ เพราะว่าคุณเป็นของผมแล้ว
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เธอกลับมา กลับมาพร้อมน้ำตาเหมือนเดิม แล้วเมื่อพูดกับฉันที่เขาจากไป เธออยากให้รักของเราเป็นเหมือนเดิม เธอเองไม่เคยอยากลืมเขาเลย ให้ฉันเป็นคนที่เจ็บช้ำกับความเปลี่ยนแปลงของเธอซ้ำๆเธอน่ะเอาแต่ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนกลับไปกับเขา และอีกนาทีก็ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปสุดท้ายเธอเอาแบบไหน จะเป็นคนที่เคยได้กอดฉันแต่วันหนึ่งเธอดันไปกอดเขา